ถ้าคุณต้องการชีวิตใหม่นะครับครูบาลอนจะบอกคุณนะคะว่าคุณต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ คุณต้องมองโลกใบนี้นะครับด้วย3เลเวลนะครับก็คือ 1 ก็คือ energy หรือพลังงาน มองโลกให้แบบเป็นพลังงานอะ2ก็คือคลื่นความถี่นะครับหรือ frequency นะครับเวลาที่คุณเข้าใจเกี่ยวกับคลื่นความถี่ คุณจะเป็นการมองโลกที่เปลี่ยนไปจากการมองโลกแบบทั่วไปเลย อีกข้อหนึ่งนะครับคือการสั่นสะเทือนหรือว่า vibration นะครับ เวลาที่คุณมองโลกใน 3 มุมมองเนี้ยคุณจะได้พลังงานใหม่ คุณจะได้ชีวิตใหม่ และชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่าเดิม คือเราน่ะจะใช้ชีวิตแบบว่า เราจะมองโลกตามความเป็นจริงในการที่มีวัตถุจับต้องได้เกิดขึ้นกับชีวิตเรา แต่ในความเป็นจริงนะครับ นิโคลัสเทสลาเขาได้บอกเลยว่า เราต้องมองโลกแบบที่มันเป็นคือโลกใบนี้มันเป็น frequency เป็นคลื่นความถี่ เป็นพลังงาน ถ้าเราอยู่ในพลังงานเดียวกัน เราสั่นสะเทือนแบบเดียวกันกับสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราต้องการ ชีวิตเราจะไม่มีวันเหมือนเดิม เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน คุณต้องการชีวิตแบบไหน คุณต้องทำให้ตัวเองมีแรงสั่นสะเทือน มีพลังงาน มี energy แบบนั้น คุณจะได้รู้ว่าการมองโลกในแบบพลังงาน มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณยังไง ถ้าใครสนใจนะครับ กดติดตามช่องครูบาลอนไว้เลยนะครับ